กินอะไรครับ กินอะไรครับ <laughs> กินขนม อร่อยไหม อร่อยป่ะ อร่อยไหมครับ <laughs> งั้นลูกกินอะไรดูดิ อ๋อ น่ะ ยุงเข้าบ้านแล้วลูก ปิดประตูไหมยุงเข้าบ้าน นั่งกินสบายเลย เพิ่งตื่นนอนครับ ตื่นก็กินเลยครับ ตื่นก็กินเลยครับ กินเลยครับ1 ปีกับ 7 เดือนแล้วพูดยังไม่ได้เลย <laughs> พูดยังไม่ได้เลยทำอะไรอยู่ลูก น่าอร่อยไหมครับ <laughs> มีความสุข ได้กินขนมมีความสุข <laughs> มีการส่ายหัวด้วย ส่ายหัวนี่หมายถึง อารมณ์ดีมีความสุข นั่งกินอยู่บันได สบาย นั่นนะ <laughs> เอ้ย ไม่อะไรหรอกจามเลยมีมูกไหม อะไรอะไรอะไร ให้ดูนั่งฝาไฟ กินขนม มีความสุข <laughs> โอเคครับ อ้ำ <laughs> เอาฝาก หน่อยฝากคุณผู้ชมหน่อยลูก อะไรอีก ให้คุณผู้ชมกินด้วยให้คุณผู้ชมกินด้วย <laughs> อะไร วิ่งมาหาละ